ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
รัฐมนตรีกลาโหมเขมรท้ารบไทยแล้ว กร้าวไม่มีบินขับไล่และเรือรบ แต่มีระบบป้องกันเพียบผวาเจอเหล่าทัพโชว์ขีปนาวุธและปืนใหญ่ จากกรณีการนัดคุยระหว่างแม่ทัพไทยและกัมพูชาถูกเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนด ขณะที่ชาวกัมพูชาก็มีการบุกไปก่อกวนที่ปราสาทตาควาย ซึ่งพลโทบุญสินก็ยังมีการยืนยันว่าเป็นของประเทศไทย พร้อมกับมีการเตือนถึงการระวังท่ามกลางการออกมาโชว์สัญญานุภาพอาวุธของกองทัพไทย ล่าสุดค่ะวันนี้ 21 มิถุนายน 2568 มีรายงานว่าเว็บไซต์ข่าวพนมเปญโพสต์ได้มีการเผยแพร่ข่าวสารเมื่อวานนี้ว่าพลเอกเตียเซนฮารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชาระบุว่ากัมพูชาอาจไม่มีเครื่องบินขับไล่หรือว่าเรือรบ แต่ก็มีความสามารถในการป้องกันประเทศ รวมถึงมีระบบป้องกันภัยทางอากาศ ปืนต่อต้านรถถัง และอาวุธป้องกันชายฝั่งทั้งนี้พลเอกเตียเซนฮากล่าวว่าประเทศไทยได้มีการโพสต์ภาพขีปนาวุธ เครื่องบินขับไล่ ปืนใหญ่และเรือรบ รวมถึงอาวุธทางบกทางทะเลและทางอากาศ และหากถามว่ากัมพูชามีอะไร ก็ขอชี้แจงว่ากัมพูชายังได้มีการทำงานร่วมกับพันธมิตร เพื่อเสริมสร้างศักยภาพทางทหาร เพื่อการป้องกันประเทศเท่านั้น ไม่ใช่เพื่อสร้างอาวุธเพื่อรุกรานผู้อื่น ไทยได้มีการเคลื่อนไหวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการส่งโดรน ขุดสนามเพาะ ระดมอาวุธ และอุปกรณ์สนับสนุน สร้างโครงสร้างพื้นฐานและเพิ่มจำนวนทหารตามแนวชายแดนของจังหวัดพระวิหาร และอุดรมีชัย ซึ่งกระทรวงกลาโหมกัมพูชาถือว่าการกระทำเหล่านี้ก่อให้เกิดภัยคุกคามร้ายแรงต่อสันติภาพและความมั่นคงของทั้งสองประเทศ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาเน้นย้ำว่าไม่ต้องการทำสงครามกับประเทศใดๆ และได้ส่งข้อพิพาทเรื่องพรมแดนกับประเทศไทยไปยังศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือว่า ICJ เพื่อขอให้มีการแก้ไขปัญหานี้อย่างสันติ ซึ่งการตัดสินใจของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ อาจไม่รับประกันว่าทั้งสองฝ่ายจะได้รับดินแดนเพิ่มขึ้น เนื่องจากขึ้นอยู่กับการพิจารณาของศาล แต่กัมพูชาเชื่อมั่นว่าการตัดสินใจของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ จะทำให้เกิดสันติภาพและมีความชัดเจนในเรื่องพรมแดน นอกจากนี้พลเอกเจียเซฮายังมีการกล่าวว่าการแก้ไขปัญหาผ่านบันทึกความเข้าใจ MOU ปีพ.ศ. 2543 นั้นเป็นไปไม่ได้ ไทยและกัมพูชาไม่ได้สำรวจพรมแดนร่วมกันตั้งแต่ปี 2555 และปี 2556 เป็นเพราะใช้แผนที่ที่แตกต่างกัน และในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา ตั้งแต่การเจรจาทวิภาคี ผ่านคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมที่หยุดชะงัก ไทยได้มีการละเมิด MOU ดังกล่าว 695 ครั้งแล้ว อย่างไรก็ตามค่ะ ทีมข่าว The Critics จึงได้มีการตรวจสอบเบื้องต้นถึงสัญญานุภาพของกองทัพทั้งสอง ก็พบว่าเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2568 นายรณรงค์แก้วเพชรทนายความและนักเคลื่อนไหวทางกฎหมายที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยได้มีการโพสต์ข้อความถึงกรณีดังกล่าวค่ะผ่านทาง Facebook ซึ่งก็มีข้อมูลสำคัญบางส่วนว่าแสนยานุภาพไทยเหนือกัมพูชาแบบเทียบกันไม่ติดสันติภาพชายแดนต้องมาจากความแข็งแกร่งเหตุปะทะที่ช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลยืนยันอีกครั้งว่าไทยอ่อนเมื่อไหร่จะมีคนกล้าล้ำเส้นทันทีวันนี้ขอเทียบให้เห็นชัดๆว่าศักยภาพของกองทัพไทยกับกัมพูชาห่างกันไกลเหมือนฟ้ากับดินกำลังพลของไทย 350,000 นายกัมพูชา 100,000 นายไทยมากกว่า 3 เท่ารถถังบวกยานเกราะไทย VTC Off-road M60A3 รวมกว่า 600 คัน กัมพูชา T55 รุ่นเก่าไทยทันสมัยยิงไกลกว่ากองทัพอากาศไทยมีกริเพน F16 เครื่องบินรบมากกว่า 70 ลำ กัมพูชาไม่มีเครื่องบินรบ ถ้ารบทางอากาศกัมพูชาแพ้ราบ กองทัพเรือไทยมีเรือรบ 300 บวกลำ รวมกับเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ กัมพูชามีแต่เรือเล็กลาดตระเวน 20 ลำ ระบบป้องกันภัยของไทยมี RBS 70 สกายการ์ดและจรวดสปาโรกัมพูชามีแค่จรวด QW3 ยิงไกลแค่ 5-6 กิโลเมตร ระบบของไทยครอบคลุมระยะไกลแม่นยำกว่า อย่างไรก็ตามค่ะทีมข่าว The Critics ยังมีการตรวจสอบต่อไปถึงสัญญานุภาพของกองทัพกัมพูชา ก็ยังพบอีกว่าเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2568 กองทัพกัมพูชาค่ะได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการ ในการนำระบบป้องกันภัยทางอากาศใหม่ 2 แบบจากจีนมาใช้งาน ได้แก่ขีปนาวุธพื้นสู่อากาศแบบพกพา QW3 Vanguard และระบบควบคุมและสั่งการ TSS 311 Smartcom Smart Hunter ในอดีตค่ะกองทัพกัมพูชาได้มีการให้ความสำคัญกับการรบภาคพื้นดินและทหารราบ แต่ขณะนี้อยู่ระหว่างการเปลี่ยนผ่านสู่แนวทางใหม่ โดยให้ความสำคัญกับการป้องกันภัยทางอากาศ โดยเฉพาะจากโดรน ขีปนาวุธร่อน และอากาศยานขนาดเล็ก ระบบ QW3 ค่ะเป็นขีปนาวุธนำวิถีด้วยอินฟราเรดรุ่นที่ 3 มีความสามารถค่ะใกล้เคียงกับ FIM 92 Stinger ของสหรัฐ และ 9K38 ของรัสเซีย สามารถยิงเป้าหมายในระดับความสูงถึง 3,000 เมตร ในรัศมี 5-6 กิโลเมตร จุดเด่นของ QW3 ค่ะก็คือระบบนำวิถีด้วยเลเซอร์แบบกึ่ง Active ซึ่งพัฒนามาจากเทคโนโลยีของขีปนาวุธ AGM 114 ทำให้สามารถยิงเป้าหมายที่บินต่ำอย่างขีปนาวุธร่อน หรือว่าเฮลิคอปเตอร์ได้อย่างแม่นยำ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ